เรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น โซนรอยต่อระหว่างอำเภอบ้านไผ่กับอำเภอมัญจาคีรี เป็นโรงงานแปรรูปไม้เก่าที่ยังเปิดทำงานอยู่จริง กลางวันมีคนงานหลายสิบชีวิต เสียงเครื่องเลื่อยดังไม่ขาดสาย แต่พอตกกลางคืน โรงงานทั้งแห่งจะเหลือคนทำงานไม่เกิน 5 คน และทั้งหมดคือคนกะดึก ผู้ที่เล่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพนักงานชายคนหนึ่ง อายุราว 30 กว่าปี ทำงานกะดึกที่นี่มานานหลายปี เขาไม่ได้เชื่อเรื่องผี ไม่ใช่คนกลัวความมืด และไม่เคยคิดว่าสถานที่ทำงานของตัวเองจะมีอะไรมากกว่าเครื่องจักรกับกองไม้ กะดึกเริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มไปจนถึงเช้า หลังประตูโรงงานปิดลง เสียงจากถนนใหญ่หายไป เหลือเพียงแสงไฟนีออนซีดๆ ที่ส่องลงบนพื้นปูนแตกร้าว เสียงเดียวที่ยังอยู่ คือเสียงรองเท้าคนเดิน กับเสียงโลหะเสียดสีกันเบาๆ เป็นจังหวะ ในกะดึกทุกคนจะรู้กันโดยไม่ต้องพูด ว่ามีบางจุดในโรงงานที่ไม่ควรเข้าไปยืน และไม่ควรอยู่คนเดียว แต่ไม่มีใครบอกเหตุผล ถ้าถามจะได้คำตอบสั้นๆ แค่ว่า ตรงนั้นอย่าไปอยู่ดึก คืนแรกที่เขาเข้ากะดึก เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งทันที แม้เครื่องจักรจะปิดหมด แต่โรงงานไม่เคยเงียบจริง จะมีเสียงบางอย่างดังแทรกขึ้นมาเป็นระยะ เหมือนเสียงไม้ถูกลาก เหมือนเสียงคนเดินอยู่ในจุดที่ไม่ควรมีใครอยู่ เขาคิดว่าอาจเป็นเสียงไม้หดตัว หรือเสียงโครงเหล็กเก่า จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะเขาเดินผ่านกองไม้ด้านหลังโรงเลื่อย เขาเห็นเงาคนเดินผ่านไปช้าๆ เงานั้นไม่เร่ง ไม่หลบ ไม่หันมามอง เหมือนคนที่คุ้นเคยกับที่นี่ดี เขาหยุดเดิน มองตามเงานั้น แล้วเรียกชื่อเพื่อนร่วมกะ ไม่มีใครตอบ เมื่อเขาเดินไปดูบริเวณที่เงานั้นหายไป ก็ไม่พบใคร แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกคือ เพื่อนร่วมกะทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครถาม ไม่มีใครมองตาม ไม่มีใครแปลกใจ เหมือนกับว่าทุกคนเคยเห็นแบบนี้มาก่อน และเลือกที่จะไม่พูดถึงมัน ตั้งแต่คืนนั้นมา เขาเริ่มรู้ว่า โรงงานแห่งนี้ไม่ได้มีแค่คนที่ยังทำงานอยู่ในกะดึก แต่ยังมีใครบางคนที่ไม่เคยเลิกกะไปพร้อมกันด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของกะดึกที่เขาไม่เคยลืม เสียงที่ไม่ควรมีจะเริ่มดังชัดขึ้น ใกล้ตัวมากขึ้น และไม่มีใครกล้าบอกว่ามันคืออะไร
คืนถัดมา เขายังคงเข้ากะดึกตามปกติ เวลาเกือบเที่ยงคืน โรงงานทั้งแห่งถูกกลืนด้วยความเงียบที่ไม่เคยเงียบจริง ไฟนีออนบางดวงเริ่มกระพริบเป็นจังหวะช้าๆ เหมือนลมหายใจของอาคารเก่า เขาได้รับหน้าที่จัดเรียงไม้บริเวณด้านหลังโรงเลื่อย จุดนั้นเป็นพื้นที่กึ่งมืด แสงไฟส่องไม่ถึงทั้งหมด ขณะเขากำลังก้มจัดไม้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านใน เสียงนั้นเหมือนเสียงไม้ถูกเลื่อย ช้าๆ หนักๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทั้งที่เครื่องเลื่อยถูกปิดตั้งแต่ 4 ทุ่ม เขาหยุดมือ ยืนนิ่ง ตั้งใจฟัง เสียงยังดังอยู่ ไม่ดังมาก แต่ชัดพอให้รู้ว่ามันไม่ใช่เสียงลม และไม่ใช่เสียงโลหะ มันคือเสียงทำงาน เขาเงยหน้ามองไปทางเครื่องเลื่อยเก่าที่ตั้งอยู่สุดอาคาร ไฟตรงนั้นไม่ได้เปิด แต่เงาดำของใครบางคนกำลังขยับอยู่ด้านหลัง เขาเรียกชื่อหัวหน้ากะ เสียงของเขาหายไปกับความกว้างของโรงงาน ไม่มีใครตอบ เสียงเลื่อยหยุดลงกะทันหัน ความเงียบถาโถมเข้ามาแทน เขารู้สึกได้ทันทีว่าอากาศรอบตัวเย็นลงแบบไม่มีเหตุผล เหมือนยืนอยู่ในที่ที่ไม่ควรมีชีวิต เขาตัดสินใจเดินอ้อมไปดูโดยไม่เข้าใกล้มากนัก ทุกก้าวที่เดินเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนดังชัดเกินจริง เงาดำยังคงอยู่ ยืนหันหลังให้ ท่าทางเหมือนคนที่กำลังทำงาน แต่ท่ายืนนั้นแปลก ไหล่เอียง แขนข้างหนึ่งห้อยต่ำกว่าปกติ เขาหยุดเดินในระยะไม่ถึง 10 เมตร ในใจภาวนาให้เงานั้นหันมาเป็นเพื่อนร่วมกะ แต่เงานั้นไม่หัน ไม่ขยับ ไม่ตอบสนองต่อการมีอยู่ของเขา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง เขาสะดุ้ง หันกลับไป เป็นเพื่อนร่วมกะเดินผ่านไปเฉยๆ เพื่อนคนนั้นมองเขาแค่แวบเดียว ก่อนจะเดินต่อ เหมือนไม่เห็นอะไรผิดปกติ เขาหันกลับไปอีกครั้ง เงาดำหายไปแล้ว ไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย เหลือเพียงกลิ่นไม้เก่า ผสมกับกลิ่นคาวจางๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาถามเพื่อนร่วมกะว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม คำตอบที่ได้คือการส่ายหัวและประโยคสั้นๆ ช่างมันเถอะ มันเป็นแบบนี้ทุกคืน คืนนั้นเขาทำงานต่อด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเริ่มเข้าใจว่า เสียงที่เขาได้ยินไม่ใช่สิ่งผิดพลาด และเงาที่เขาเห็นไม่ใช่ครั้งแรก และไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ในโรงงานแห่งนี้ยังมีบางอย่างที่ทำงานอยู่ แม้จะไม่มีใครนับมันเป็นคนก็ตาม
คืนที่สาม เขาเริ่มรู้สึกว่าโรงงานแห่งนี้กำลังบีบเขาเข้าหาบางจุด จุดที่ทุกคนไม่อยากเข้าใกล้ ช่วงหลังเที่ยงคืน หัวหน้ากะเดินมาหาเขา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ให้เขาไปจัดไม้ ใกล้เครื่องเลื่อยตัวเก่าที่ตั้งอยู่ลึกสุดของอาคาร เป็นเครื่องที่ไม่มีใครใช้งานมานาน แต่ก็ยังไม่ถูกรื้อออก เขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าโดยไม่ถามอะไร หัวหน้ากะพูดทิ้งท้ายแค่ประโยคเดียว เสร็จแล้วอย่าอยู่ตรงนั้นนาน คำพูดนั้นไม่ได้ดัง แต่หนักจนเขารู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่คำเตือนธรรมดา บริเวณนั้นแสงไฟส่องไม่ถึง มีเพียงหลอดนีออนดวงเดียวที่ติดอยู่สูงเกินไป พื้นปูนตรงจุดนั้นเย็นผิดปกติ แม้จะใส่รองเท้าหนา อากาศเหมือนนิ่ง เหมือนหยุดไหล ทันทีที่เขาเริ่มทำงาน กลิ่นหนึ่งก็ลอยเข้ามา ไม่ใช่กลิ่นไม้สด แต่เป็นกลิ่นไม้เก่า ผสมกับกลิ่นคาว จางๆ คล้ายสนิม คล้ายเลือดแห้ง เขาพยายามไม่คิด บอกตัวเองว่าเป็นเพราะเครื่องเก่า เป็นเพราะโรงงานอับ แต่ยิ่งพยายามไม่คิด ความรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ ก็ยิ่งชัด เขาไม่กล้าหันไปมอง เพราะรู้สึกว่าถ้าหันไปจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ จากด้านหลัง ช้า หนัก ไม่เร่ง เหมือนคนที่เดินในที่ของตัวเอง เขาหยุดมือ ยืนนิ่ง นับจังหวะลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม เสียงฝีเท้าหยุดลง อากาศรอบตัวเย็นลงอีก จนขนแขนลุก เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ไม่ได้เป็นของเขา อยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนมีใครยืนชิดด้านหลัง หัวใจเขาเต้นแรง แต่ร่างกายกลับไม่กล้าขยับ เขาได้ยินเสียงเหมือนของแข็งเสียดสีกันเบาๆ คล้ายเสียงเครื่องจักรที่กำลังทำงานโดยไม่มีไฟ ทันใดนั้น เสียงหัวหน้ากะดังขึ้นจากด้านหน้า เรียกชื่อเขา เขาสะดุ้งหันไปทันที บริเวณด้านหลังว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีเพียงเครื่องเลื่อยเก่าที่ตั้งนิ่ง เหมือนมันไม่เคยถูกใช้งาน หัวหน้ากะมองหน้าเขานิ่งๆ ก่อนจะพูดช้าๆ เห็นอะไรหรือเปล่า เขาส่ายหัว ทั้งที่หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ หัวหน้ากะไม่ถามต่อ แค่หันหลังเดินกลับไป ก่อนจะพูดเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเอง มันเริ่มเข้ากะแล้วสินะ คืนนั้นเขาไม่กลับไปใกล้เครื่องเลื่อยตัวนั้นอีก แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่เคยหายไป แม้เขาจะเดินออกมาแล้ว และเขาเริ่มเข้าใจว่า จุดต้องห้ามไม่ได้อันตรายเพราะสถานที่ แต่มันอันตรายเพราะใครบางคนยังไม่เคยออกไปจากตรงนั้น
คืนนั้น หลังจากออกมาจากบริเวณเครื่องเลื่อยเก่า เขาพยายามทำงานในโซนที่มีแสงไฟมากขึ้น แต่ไม่ว่าจะย้ายไปตรงไหน ความรู้สึกหนึ่งก็ยังตามมาไม่หาย เหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ช่วงหลังตี 1 โรงงานเงียบกว่าปกติ แม้แต่เสียงโลหะที่เคยดังแทรกก็หายไป ความเงียบแบบนั้นทำให้ทุกเสียงที่เกิดขึ้นดังชัดผิดธรรมชาติ เขากำลังลากไม้ผ่านทางเดินแคบๆ ด้านข้างโรงเลื่อย จุดนั้นมีไฟหลอดเดียวส่องจากด้านบน แสงตกลงมาเป็นวงแคบ ทำให้มุมอื่นกลืนไปกับความมืด ขณะที่เขาก้าวเข้าไปในแสงไฟนั้น เขาเห็นใครบางคนยืนอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นคน ยืนหันหลังให้อยู่ข้างเครื่องเลื่อย ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมกะ เสื้อผ้าเหมือนกัน รูปร่างใกล้เคียงกัน เขาเรียกชื่อ เสียงสะท้อนกระทบผนังเหล็ก คนนั้นไม่ตอบ ไม่ขยับ ยืนอยู่อย่างนั้นเหมือนรออะไรบางอย่าง เขาเดินเข้าไปใกล้อีกสองก้าว และตรงนั้นเองที่เขาเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ท่ายืนของคนนั้นไม่สมดุล ไหล่ข้างหนึ่งตกต่ำผิดปกติ แขนข้างซ้ายห้อยลงในมุมที่มนุษย์ไม่ควรห้อยได้ ลำตัวเอียงเล็กน้อย เหมือนถูกดึงไปด้านใดด้านหนึ่ง เขาหยุดเดิน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก คนนั้นเริ่มขยับ ช้า มาก ไม่ใช่การหันแบบคนปกติ แต่เป็นการหมุนตัวทั้งลำตัวอย่างฝืดๆ เหมือนข้อต่อไม่ได้ถูกออกแบบให้ขยับแบบนั้น เมื่อใบหน้าหันมาอยู่ในแสงไฟ เขาเห็นมันชัดเจน ใบหน้าซีด ดวงตาดำสนิทเหมือนมองไม่เห็นอะไร แต่กลับจ้องตรงมาที่เขา ปากเปิดเล็กน้อยเหมือนพยายามหายใจ ผิวหนังบางส่วนมีรอยช้ำคล้ำ เหมือนเลือดคั่งใต้ผิว ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีคำพูด มีเพียงการจ้องมอง
ระยะห่างระหว่างเขากับมันไม่ถึง 3 เมตร เขารู้สึกได้ว่าขาเริ่มไม่มีแรง แต่ร่างกายไม่ยอมล้ม เหมือนถูกบังคับให้ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาดำนั้นไม่ได้แสดงอารมณ์ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความอาฆาต มีแค่ความว่างเปล่า และในความว่างเปล่านั้น เขารับรู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของโรงงานนี้ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านข้าง เขาสะดุ้ง หันไปมอง เป็นหัวหน้ากะเดินเข้ามาในโซนแสงไฟ เมื่อเขาหันกลับมาอีกครั้ง ตรงนั้นว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร เหลือเพียงเครื่องเลื่อยกับอากาศเย็นเฉียบ หัวหน้ากะมองหน้าเขานานกว่าปกติ ก่อนจะพูดช้าๆว่า เห็นแล้วใช่ไหม เขาไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะรู้ว่าคำตอบไม่จำเป็นอีกต่อไป หัวหน้ากะถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดเพียงประโยคเดียวว่า จากนี้ไป มันจะไม่หาย คืนนั้นเขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ครั้งแรก และไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะในโรงงานแห่งนี้ บางคนยังคงทำงานกะดึกอยู่ แม้จะไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้วก็ตาม
หลังจากคืนนั้น บรรยากาศในโรงงานไม่เหมือนเดิมอีก ไม่ใช่เพราะมีอะไรเพิ่มขึ้น แต่เพราะเขารู้แล้วว่าอะไรที่เคยอยู่ตรงนั้น มันมีอยู่จริง หัวหน้ากะไม่ได้สั่งให้เขากลับไปทำงานใกล้เครื่องเลื่อยตัวเก่าอีก แต่ก็ไม่ได้พูดว่าเขาควรเลี่ยงมัน ทุกอย่างถูกปล่อยให้เป็นไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงพัก เขานั่งอยู่มุมโรงงานกับเพื่อนร่วมกะอีกสองคน ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เขาเห็น จนกระทั่งเขาเอ่ยถามขึ้นเบาๆ ถามว่า เมื่อก่อนตรงเครื่องเลื่อยตัวนั้นเคยเกิดอะไรขึ้น เพื่อนร่วมกะชะงักมือ คนหนึ่งหลบสายตา อีกคนถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เคยมีคนตายตรงนั้น คำพูดนั้นไม่ได้ดัง แต่ทำให้รอบตัวเงียบลงทันที เขาถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้น คำตอบที่ได้ไม่ละเอียด ไม่เล่าเป็นเรื่อง เหมือนทุกคนพยายามจำให้น้อยที่สุด คนงานกะดึกเมื่อหลายปีก่อน เข้าไปทำงานคนเดียวใกล้เครื่องเลื่อย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ตัวอีกทีก็ตอนมีคนไปเห็นตอนเช้า
ร่างของเขาติดอยู่กับเครื่อง ในสภาพที่ไม่มีใครอยากจำ ศพถูกนำออกหลังเลิกกะ และในคืนนั้น คนที่เหลือยังต้องทำงานต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาถามว่า แล้วหลังจากนั้นล่ะ เพื่อนร่วมกะตอบสั้นๆ ก็เริ่มเห็นกัน เห็นเงา เห็นคน เห็นเหมือนกัน แต่ไม่พร้อมกัน บางคืนมีคนเห็นยืนอยู่ บางคืนไม่มีใครเห็นเลย แต่ทุกคนรู้สึกตรงกัน ว่ามีใครบางคนยังอยู่ เขาถามต่อว่าทำไมไม่มีใครลาออก คำตอบนั้นทำให้เขานิ่งไป จะให้ออกไปทำอะไร งานแถวนี้มีไม่กี่ที่ ไม่มีใครพูดถึงผี ไม่มีใครเรียกชื่อ ทุกคนเรียกมันแค่ ตรงนั้น หัวหน้ากะเดินเข้ามาพอดีกับที่บทสนทนาเงียบลง เขามองหน้าทุกคน ก่อนจะพูดช้าๆ มันไม่ได้ทำร้ายใคร ประโยคนั้นไม่ได้ช่วยให้สบายใจ กลับยิ่งทำให้รู้สึกหนักขึ้น หัวหน้ากะพูดต่อ มันแค่ยังอยู่ในที่ของมัน คืนนั้น ขณะเขากลับไปทำงาน เขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่เคยใส่ใจ รอยขีดบนพื้นปูนตรงเครื่องเลื่อย คราบสีคล้ำที่ไม่เคยหาย แม้จะล้างกี่ครั้ง และตำแหน่งที่ไม่มีใครยืนทับ เหมือนเป็นพื้นที่ที่ถูกเว้นไว้ให้ใครบางคน เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพหลอน และคนในกะดึกไม่ได้กล้าหาญ พวกเขาแค่เลือกที่จะอยู่กับมัน เพราะบางครั้งความกลัวก็แพ้ความจำเป็น และตั้งแต่คืนนั้น เขารู้ว่าการเห็นผีไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือการที่ทุกคนยอมรับว่ามันอยู่ แล้วทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังจากคืนนั้น เขาเริ่มสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ไม่มีใครพูดถึง ตำแหน่งที่เขาเคยยืนทำงาน ถูกขยับออกไปโดยไม่รู้ตัว เครื่องเลื่อยบางตัวถูกปล่อยให้ว่าง ทั้งที่งานยังไม่เสร็จ เหมือนทุกคนกำลังเผื่อพื้นที่ให้ใครบางคน คืนหนึ่ง ขณะเขากำลังจัดไม้อยู่ไม่ไกลจากจุดต้องห้าม เขาได้ยินเสียงหายใจเบาๆ ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงเครื่อง เป็นเสียงที่ดังใกล้เกินไป เขาหยุดมือ กลั้นหายใจ เสียงนั้นยังดังอยู่ ช้า สม่ำเสมอ เหมือนคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง โดยไม่จำเป็นต้องขยับ เขาไม่หันไปมอง เพราะในใจรู้ดีว่า ถ้าหันไป จะไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป อากาศรอบตัวเริ่มเย็นลง จนรู้สึกเหมือนเสื้อผ้าแนบติดผิว กลิ่นคาวลอยขึ้นมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เขาขยับตัวถอยออกมาเพียงก้าวเดียว ในจังหวะนั้นเอง เสียงของแข็งกระทบกันดังขึ้นช้าๆ เหมือนโลหะถูกลากไปบนพื้น เขามองไปด้านข้าง และเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ในแสงไฟ แต่ในเงามืด รูปร่าง คุ้นตา เป็นร่างเดียวกับที่เขาเคยเห็น แต่คราวนี้มันยืนใกล้กว่าเดิม ใกล้จนเขาเห็นรายละเอียดของร่างนั้นชัดขึ้น เสื้อผ้าขาดตรงช่วงลำตัว ผิวหนังซีดและคล้ำเป็นหย่อมๆ แขนข้างหนึ่งยังคงห้อยผิดมุม มันไม่ได้มองเขา มันมองไปที่เครื่องเลื่อย เหมือนคนที่กำลังรอให้ถึงหน้าที่ของตัวเอง เสียงเครื่องจักรดังขึ้นเบาๆ ทั้งที่ไฟยังปิด เสียงนั้นไม่ดังพอให้ใครคนอื่นได้ยิน แต่มันดังพอให้เขารู้ว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้เป็นแค่ภาพ เขารู้สึกได้ว่ามันขยับ ไม่ใช่เข้าหาเขา แต่ขยับเข้าไปใกล้เครื่อง เหมือนกำลังจะกลับไปทำงาน หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก เขาถอยหลังอีกก้าว ในวินาทีนั้น มันหันหน้ามา ช้า ฝืด ดวงตาดำสนิทสบกับสายตาเขา ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความโกรธ มีเพียงการรับรู้ เหมือนมันรู้ว่าเขาเห็นมัน และยอมรับว่าเขาอยู่ตรงนั้น เสียงหัวหน้ากะดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่ง เรียกชื่อเขา ทันทีที่เสียงนั้นดัง ทุกอย่างหยุดลง เสียงเครื่องเงียบ อากาศกลับมาอุ่นขึ้น ร่างนั้นหายไป เหลือเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่ยังติดอยู่ในอก หัวหน้ากะเดินเข้ามาใกล้ มองหน้าเขาแล้วพูดเบาๆ มันเริ่มจำหน้าได้แล้ว เขาไม่ถามว่าหมายถึงอะไร เพราะในใจรู้คำตอบดี ตั้งแต่วินาทีนั้น เขาไม่ได้เป็นแค่คนทำงานกะดึก แต่เป็นหนึ่งในคนที่มันรับรู้ว่าอยู่ร่วมกะเดียวกัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้กะดึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
คืนนั้นเป็นคืนที่คนในกะน้อยกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เพื่อนร่วมกะขอลากลับก่อน ด้วยเหตุผลสั้นๆ ที่ไม่มีใครซัก หัวหน้ากะต้องออกไปดูงานอีกฝั่งของโรงงาน เหลือเพียงเขากับพื้นที่กว้างใหญ่ที่เงียบผิดปกติ ไฟนีออนหลายดวงถูกปิดเพื่อลดค่าไฟ เหลือแสงสลัวเป็นช่วงๆ เงาของเครื่องจักรทอดยาวบนพื้นปูน เหมือนรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่นอนนิ่งอยู่ เขาพยายามทำงานในโซนที่ใกล้ทางออกที่สุด แต่ไม่ว่าจะขยับไปตรงไหน ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ก็ยังตามมา ช่วงเกือบตี 2 เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านในโรงงาน ช้า หนัก เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เขาหยุดมือ ยืนนิ่ง ฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นไม่ได้เร่ง ไม่ได้หลบ เหมือนคนที่เดินตามเส้นทางประจำ เสียงฝีเท้าค่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้จนเขารู้สึกถึงแรงสั่นผ่านพื้นปูน เขาหันไปมอง และเห็นมันยืนอยู่สุดทางเดิน ร่างนั้นไม่อยู่ในเงามืด แต่ยืนอยู่ในแสงไฟซีดๆ เห็นชัดเต็มตัว ท่ายืนยังคงผิดรูปเหมือนเดิม แขนข้างหนึ่งห้อยต่ำ ลำตัวเอียง เสื้อผ้าเปื้อนคราบสีคล้ำที่ดูไม่ใช่คราบไม้ มันไม่ได้เดินเร็ว มันไม่รีบ แค่ค่อยๆ ก้าวมา ทีละก้าว เขาถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ระยะห่างเหลือไม่ถึง 5 เมตร อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขาเริ่มเป็นไอ ทั้งที่ไม่ได้หนาว มันหยุดเดิน ยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาดำสนิทจ้องมองเขาโดยไม่กระพริบ ไม่มีเสียง ไม่มีท่าทีคุกคาม แต่แรงกดดันทำให้เขาแทบยืนไม่ไหว ในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงเครื่องจักรดังขึ้น ไม่ใช่จากเครื่องเดียว แต่จากหลายจุด เหมือนโรงงานกำลังกลับมามีชีวิต ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ร่างนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนคนที่กำลังสงสัย แล้วมันยกแขนที่ผิดรูปขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เหมือนจะชี้ไปที่เครื่องเลื่อย เหมือนกำลังบอกว่า ถึงเวลาทำงานแล้ว ในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงหัวหน้ากะตะโกนเรียกชื่อเขาจากด้านนอก เสียงนั้นเหมือนดึงเขากลับสู่ความจริง ไฟบางดวงเปิดขึ้นพร้อมกัน เสียงเครื่องจักรหยุดลงทันที ร่างตรงหน้าค่อยๆ เลือนหาย เหมือนถูกกลืนกลับเข้าไปในเงา เขาทรุดลงนั่งกับพื้น หายใจแรงจนเจ็บหน้าอก หัวหน้ากะวิ่งเข้ามา มองเขาด้วยสายตาที่ไม่ต้องถามอะไร เพราะคำตอบมันชัดเจนเกินไปแล้ว หัวหน้ากะพูดเสียงเบา คืนนี้มันเข้ามาใกล้มากแล้ว เขาไม่ตอบ เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่มีเสียงนั้นจากด้านนอก เขาอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้อีก และตั้งแต่วินาทีนั้น เขารู้ว่ากะดึกไม่ได้เป็นแค่เวลาทำงาน แต่มันคือช่วงเวลาที่คนเป็นกับคนที่ไม่ควรอยู่ ต้องยืนอยู่ในพื้นที่เดียวกัน โดยไม่มีใครมีสิทธิ์เลือก
เช้าวันนั้น เขาเลิกกะเหมือนทุกวัน ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนก่อน หัวหน้ากะแค่ตบไหล่เขาเบาๆ ก่อนจะบอกว่า พักสักหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้น คำพูดนั้นไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะหายไป แต่มันแปลว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว หลังจากคืนนั้น เขายังกลับมาทำงานที่เดิม ยังเข้ากะดึก ยังเดินผ่านจุดเดิม เครื่องเลื่อยตัวเก่ายังตั้งอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครรื้อ ไม่มีใครปิดมันถาวร เหมือนมีใครบางคนยังต้องการให้มันอยู่ เขาไม่ได้เห็นมันทุกคืน บางคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่บางคืน เขาจะรู้สึกได้ทันที ตั้งแต่ก้าวเข้าโรงงาน ว่าคืนนี้มีใครเข้ากะ อากาศจะเย็นลงโดยไม่มีเหตุผล เสียงฝีเท้าจะดังในจุดที่ไม่มีคน และพื้นที่บางจุดจะถูกเว้นว่างโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครยืน ไม่มีใครเดินผ่าน เหมือนทุกคนรู้ตรงกันว่า ตรงนั้นไม่ใช่ที่ของคนเป็น เขาไม่เคยเห็นมันเข้ามาใกล้เท่าคืนนั้นอีก แต่เขารู้ดีว่ามันยังอยู่ เพราะบางครั้งขณะกำลังทำงาน เขาจะรู้สึกว่ามีสายตามองอยู่จากด้านหลัง ไม่ใกล้ ไม่ไกล แค่พอให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาเคยคิดจะลาออก แต่สุดท้ายก็ยังทำงานต่อ เหมือนคนอื่นๆ ที่เลือกจะอยู่ ไม่ใช่เพราะไม่กลัว แต่เพราะชีวิตไม่ได้มีตัวเลือกมากนัก
หลายเดือนต่อมา มีคนงานใหม่เข้ากะดึก เขาเห็นเด็กคนนั้นยืนทำงานใกล้เครื่องเลื่อยตัวเก่า เขาเดินเข้าไป แล้วพูดเตือนเหมือนที่เคยมีคนเตือนเขา เสร็จแล้ว อย่าอยู่ตรงนั้นนาน เด็กคนนั้นมองหน้าเขางงๆ แต่ก็พยักหน้า เขาไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่ม เพราะรู้ดีว่าบางเรื่องต้องเห็นเองถึงจะเข้าใจ จนถึงวันนี้ โรงงานแห่งนั้นยังเปิดทำงานอยู่ กะดึกยังมีคนเข้า และในบางคืน ถ้าคุณได้ยินเสียงเครื่องจักรดังขึ้นทั้งที่ไฟยังปิด อย่าเพิ่งคิดว่ามันเสีย เพราะในโรงงานบางแห่ง อาจมีใครบางคนที่ยังไม่เคยเลิกกะ และยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ถูกเล่าต่อจากคนทำงานกะดึก ถ้าคุณกำลังทำงานในเวลาที่คนอื่นหลับ ลองสังเกตดูให้ดี เพราะบางครั้ง คนที่ยืนอยู่ข้างคุณ อาจไม่ใช่คนที่ควรอยู่ตรงนั้น ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าจากช่องเปิดโหมดผี ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอน ที่อาจใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด
ถ้าคุณยังได้ยินเสียงฉัน แปลว่าคุณรอดจากเรื่องคืนนี้มาได้แล้วนะคะ แต่บางที เงาที่อยู่ข้างๆคุณ อาจจะยังฟังอยู่ก็ได้ อย่าลืมกดติดตาม เปิดโหมดผี ghostmod เพราะคืนนี้ คุณอาจต้องเปิดโหมดหนีแทนก็ได้นะ โอ้ยเจอกันตอนต่อไปค่ะ